ช่ก็คือรู้จักคุณแม่เ็าตั้งแต่แรกแล้วพอรู้ว่าเขาจัดคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็ต้องมาแสดงความดีเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่กับ5วันที่ศิลปินดังๆมาเยอะแยะมากมายก,ก็ต้องมาแสดงความดีกับแม่เขานิดนึงใช่ในฐานะลูกสาวแล้ววันจีจะไปไหมวันจานวันจงก็ต้องไปอยู่แล้วก็ต้องไป5วันติดเลยเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบบรรยากาศเสียงเลงอยู่แล้วพลาดได้ไงอ่ะแม่ดูออกปะ ถึงไม่ได้ฆ่าตัวก็ยังไงก็ต้องไปค่ะไปถ่ายไปถ่ายกับพี่รอนยายาพี่ดังพันกรอนนะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ละล่าสุดโดนแล้วป,ปูปูไปยาร์คือปูไปยาจะไม่รอดแล้วก็ท่านอะไรนะที่ทาทปูคือเท้าตัววัดหนูอ่ะไม่รู้จกักแต่เขาจะบอกท่านเนี่ยคือดังมาก ซึ่งจะบอกว่าต้องขออบคุณผู้ใหญ่ในวงการหลายคนที่แบบยอมมาถ่ายคลิปกับเราถ่ายสินค้ากับเราหลายคนมากมาจะเป็นพี่มาริโอพี่ปูพยานเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคนหนึ่งซึ่งทุกคนจะต้องคุมบอเอาซ่าแน่นอนแต่เดี๋ยวอย่าไม่บอกว่าใครตัวแม่อนกันในวงการอ๋อยิ่งกว่าตัวแม่อีกอันนี้คือคนเดียยิ่งกว่าตัวแม่เขาลงมาเล่นกับเราอ่ะซึ่งว่าเดี๋ยวจะเป็นเอาเดอดเท่าได้เลยว่านาราทำได้ยังไง เรารู้สึกขอขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูหนูแล้วก็รู้สึกขอขอบคุณมากที่แบบว่าให้เราได้ใกล้ชิดถึงนะแมบบ้ว่าเราเคยผ่านในจุดที่ไม่ดีมาก่อนทราะหมดคนอาจจะแบบซีเรียสว่าเอ,อ้ยนาราอยู่ใกล้เขาจะไปห,หายหรือเปล่าตอนแราได้ดาราหลายคนอะตัวแม่แม่ตัวพ่อแบบว่าเราได้เข้าไปอยู่ใกล้ชิดเขาเนีๆๆ่ยคือดีใจมากต้องขอขอบคุณโอกาสครั้งนี้ค่ะก็คือไม่ได้เตรียมเลยที่ปูก็คือเดินมาก็เธอผู้จัดการที่ปูทกมาหาเรา บอกว่าเออน้องนาราพี่อยากโปรโมทสินค้าก็คือสินค้าพี่ปูอ่ะน้องนารามาได้เลยนะลูกเราโอเคได้ถ้าพี่ปูเรียกอ่ะเราก็ตัดเต็มเลยให้เลยพี่ปูก็ให้ค่าขนมแล้วอีกอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงก็เจอพระไม่รู้พระอะไรนะเขาว่าศักดิ์สิทธิ์มากเราก็เลยอยาพี่ปูเล่นคอนเทนต์นี้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มียาดมด้วยก็เลยอยาพี่ปูแอปอ่านให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เป็นคลิปมาเป็นไวรัลอีกหนึ่งคลิปค่ะก็คุณน่าราไม่ได้มีการเรียนการตลาดเลยที่ั้างสรรค์ิ้นหนูใชเรียนกับเรีบคอมพิวัตลาดมา แล้วก็รู้สึกว่าเราอะถึงแม้หนูว่าคนที่เขาไม่ได้จบการตลาดอะเขาก็สามารถทําแบบเราได้ขอแค่แบบว่าเขากล้าแสดงออกอะไรเงี้ยรู้สึกอันนี้มันเป็นเบสิกมากเราทำเนื่อให้คนจดจาเราจะทําให้คนเห็นเราแล้วคนแชร์มันยากมากนะคนแชร์เฟซบุ๊กสมัยเนี้ยแต่เราก็แบบทาให้เขาแบบแชร์ของเราได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จจริงมีดาราค่ะดาราดเยอะมากต้องพูดตรงว่าหลายคนอะก็ให้เราไปฟรีแต่จริงๆเราก็ยอมให้ไปฟรีได้แต่ แล้วบางโอกาสบางโอกาสเราก็ติดงานนิดหน่อยแต่ว่าถ้าให้ฟรีให้เงินอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เรียกร้องเลยนะเขาเหมือิดเรายืมสื่อเพราะว่าเรายืมสื่อยืมหน้าเขาเขายืมสื่อเราผัดกันอะไรเงี้ยท่านบางคนก็ให้กับค่าขนมบ้างอะไรเงี้ยบางคนก็เออน้องทังานตีงานตั้งกี่งานช่วยเหลือกันนะเราก็ขอขอบคุณอย่างพ่คิดหอวางราุดก็ร่วมรายการให้เราก็ไม่คิดไม่คิดอะไรเลยแต่เขาบอกว่านาราต๊อไปนะวันนี้แม่มาช่วยหนูแล้ววันที่พี่มีสินค้าหนูก็ต้องช่วยแม่มากเราบอกได้เลยแม่ยินดีค่ะอะไรอย่างงี้ใช่่เมืเราคนเขาแบบ นึกถึงคอนเทนต์อ่ะก็คือจะนึกถึงนาลาไปชื่อแรกที่อยากให้ทำคอนเทนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยดีใจมากขอขอบคุณทุกคนนะซึ่งตอนนี้การขายของในโลกออนไลน์เท่าที่หยิบสินค้ามาเนี่ยปกติคนจะไม่ดูแต่ถ้าไปอินดาคนม,มันดูว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีอินดามันตอกตรงไหนอย่างพี่เอ็มล่าสุดนะถ่ายไปทั้งหมด40คลิปพี่เอ็มเหมือนคนเดียวเลพี่เอ็มใช่กันโดกระเดดหลายตัวมากซึ่งทำกับพี่เอ็มร้องสุดขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าวดูคลิปที่เราโชว์สินค้าแล้วยังมีความสุขขขกกกับบเเเรราาอออออะไยย่งงี้็ลืคุณมากค่ะ้้เต พี่เต้ขอบคุณแล้วว่าขอบคุณนาราที่แบบที่ทำเดอะเกมขึ้นมาคือหนูต้องขอขอบคุณพี่เต้เลยอันนี้ก่อนที่เราจะทําเนี่ยเราอะมีหลายคุณเขาปัน่นนาราต้องโดนฟองแน่นอนมึงโดนแน่นอนและยังไงเนี่ยเขาต้องฟ้องมึงแน่นอนแต่ใจลึกๆเรารู้แล้วว่าพี่เต้อะที่เราไป a u ดิชั่นของเขาเนาะเรารู้แล้วว่าพี่เต้เนี่ยเขาเป็นคนที่็นดูคน เ,เขาเรียกทุกคนที่ไปสมัครทั้งหมด2500คนคือลูกเราก็เป็นลูกเขาใน,นหนึ่งหรนันวันนี้ต้องของขอบคุณพีพ่เต้ผ่านสื่อเลยที่ให้โอกาสหนูได้ทำอาหารกินหนูเชื่อว่าพี่เต้เนี่ยเขาคงเห็นอะไรในตัวหนูหลายๆอย่างและหนูเชื่อว่าโอกาสในที่หนูได้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เขาจะให้เราแบบทำเลยลูกหนูอยากทำทำมาหากินเลยลูกวันที่หนูเห็นคลิปหนูร้องไห้เพราะหนูกดดันมากไม่รู้ว่ากลัวพี่เต้จะฟ้องเราไหมหรือว่าอะไรไหมเพราะระเธอรมันปั่นกันนะเนาะ แต่หนูก็พยายามเข้มแข็งแต่วันที่หนูเห็นเคปหนูร้องไห้ถ้าให้หนูได้เรียนรู้ว่าอ๋อการที่เราจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและให้โอกาสเด็กให้มันได้มีพื้นที่อ่ะเป็นแบบนี้นี่เองเราก็รู้สึกว่าอ๋อผู้ใหญ่ที่ดีเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกขอขอบคุณกับแท็บเทาพิเตและหนูสัญญาว่าหนูจะทําให้ดีแล้วก็ย๋ยวต้องเรียนเชิญพ่เตด้วยนะคะเพราะเขาพูดอยู่ใช่หนูต้องเรียนเชิญพ่เตมาเป็นแบบเซอร์ไพรส์แต่ขออนุญาตไม่พูดอะไรเยอะแต่พ่เตมาจะต้องเป็นเซอร์ไพรส์ต้องเป็นไวรัลต้องอยู่ในขอบเขต คนต้องชอบเพราะคนก็รอพี่เต้อยู่เพราะว่าอย่างรายการที่หนูยอมทำโปรดักชั่นหมดไปเจ็ดแปดแสนอะหนูต้องการให้มันออกมาดีอย่างสปอนเซอร์จ่ายเราแค่สองแสนนะแต่เราทําแลแ้วเจ็ดแสนแล้วยอมเสียได้เพราะเรารักเราชอบเราชื่นชมรายการนี้แล้วพี่เต้นเนี่ยเขาก็คงเห็นแล้วเราก็ตัดเต็มให้คุณแม่เลยที่สุดแล้วก็อย่าต้องให้คิดบทพี่เต้แหละยังไงพี่เต้ก็ต้องมาหนูยอขอให้พี่เต้ได้มาเถอะเพราะาคนรอบตัวเนี่ย ขอบพี่เต้อย่างที่บอกว่ามาหมดแล้วเหลือแค่พี่เต้คนเดียวต้องเรียนชัยพี่เต้ด้วยนะครับขอบคุณแม่มากนะคะที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ดีใจมากรายการนี้ยังมีมีกเยอะแยะมากมายยังมีอ,งอีกเยอะดูก็ต้องคเวอร์นะการคเวอร์อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทําให้คนได้จําในรายการอาจจะมีกระแสหลายอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมาแต่หนูก็ชอบทุกอย่างหมดเลยจะต้องเก็บความทรงจําเนี้ยให้ดีที่สุดใช่ค่ะช่าหนก็ชื่นชมนะคะนาราว่าแบบรายการที่นารามันสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยมันถึงอ่ะใช่ก็อย่างที่บอกว่าเราตั้งใจทํา คนเราเวลาตั้งใจทาอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องประสบความสําเร็จอยู่แล้วเราเอาประสบการณ์แล้วเอาความชอบแล้วเราเอาสิ่งที่มันเป็นมีมหลายอย่างมารวมมิเข้ากันแล้วมันไม่ได้เกิดความเสียหายอย่ะอย่างล่าสุดอาจจะเกิดในเรื่องของกรณีไก่ที่เป็นดราม่าก,กันเนาะเรื่องไก่อ่ะเนาะเอาตรงๆอ,อยากจะบอกว่าเรื่องไก่อ่ะมันเป็นสัญชาตญาณของคนอยู่แล้วที่เวลาไก่อ่ะเราถ่ายคนโลกรสัตร์อ่ะมันย่ากแล้สัตว์เป็นอะไรที่เบาบางมากโอเคตรงนี้เราอาจจะผิดที่เราอาจจะไม่ได้มาระวังเนี่ยหนูก็ต้องขอโทษแทนทีมงานทุกคนเลยตรงนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่า มองเป็นเกิดขึ้นไปแล้วนเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วภาพเป็นแบบนั้นแหละครั้งต่อไปเนี่ยสิ่งที่จะทำที่สุดก็คือเรามันระวังหลายคนอาจจะมองว่านาราปากดีปากเก่งปากอย่างเงี้ยเราบอกตลอดว่าคือทุกคนอสอนหนูได้พูดกันหนูได้แต่ขอให้แบบพูดดีๆอย่างล่าสุดที่เราเป็นปัญหาเนี่ยเขาก็พูดกับเราว่าทั้งที่เราขอโทษเลยนะบอกว่าเราไร้ความเป็นมนุษย์ซึ่งถ้าคนเราฟังอยู่แล้วอะมันก็นรู้สึกเสียใจปะเพราะว่าไรเป็นมนุษย์อ่ะคนเรามีโมโหมีอารมณ์มีความรู้สึกเราก็เลยขออนุญาตตอบกลับไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ได้เรียนรู้ว่าโอ้ครั้งต่อไปเนี่ยจะไม่เกิดปัญหาเนี่ยเราจะคอนโทรลทุกอย่างให้ดีอันนี้อาจจะผิดพลาดเราก็จะจำเป็นประสบการณ์ละกันแล้วก็ทุกอย่างก็จะเซฟมันก็เลยออกมาดีอย่างน้อยเนี่ยเอาตอนแรกอาจจะแชร์เจ็ดแปดพันแต่สมัยคนเนี้ยเขาแชร์สามสี่พันมันก็ยังเยอะอยู่ในแม้ล้านวิวตลอดขึ้นล้านคือประสบความสำเร็จเป็นไวรัล่าใน tiktok คือประสบความสำเร็จแค่นั้นเองก็เดี๋ยวก็รอดูไฟนอลวอล์ l แล้วกันว่าจะเป็นยังไงใช่โอเคจะให้ฝากรายการแล้วก็ สินค้าได้บอกว่าใครจะมาตั้งนาราเนี่ยมาตั้งได้ได้ก็ยังไงฝากนะคบสำหรับรายการเดร์เท็กฮอร์โมน The นะแม่นอนแล้วก็เดี๋ยวคอยดูนะตอนนี้ก็จบไปแล้วอีพีนี้ลงวันสร์พวงนี้มีตัวแม่มาเดี๋ยวรอดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีฟนอลวอล์กด้วยนะคะก็มีสปอนเซอร์เข้าให้เราแล้วก็คือกัางนํำคลินิกแล้วก็ขอขอบคุณนะคะพี่พี่สื่อทุกคนได้สัมภาษณ์มาใหญ่ๆสักทีหนึ่งออกงานแล้วก็แค่ไม่เดียวงานสองก็ไม่เดียวเห็นไหมเราก็สบความสำเร็จ มีใ่ทั่วหน้าเห็น <c oughs> ไหมล่ะก็จะได้แล้วขอขอบคุณนะคะแล้วก็ฝากด้วยสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนอะเพื <c oughs> ่องครูคุณแม่เนี่ยจัดเต็มมาก5วันอยากให้ทุกคนได้มารองเที่ยวคอนเสิร์ตครั้งนี้น่าจะที่น้ำยายพี่ดังแล้วก็ศิลปินอีกหลายคนมากรอมาดูนะคะบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนคะ่ะขอบคุณแม่ๆทุกคนที่เห็นดู <c oughs> ฝากสร้งงานดาราเคปเธอด้วยนะแม่นะรีคาร์ค่อมพิวเตค่ะ